ในตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยมีเด็กที่ติดเชื้อโควิดไปแล้วมากกว่า 200,000 คน การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดในเด็กนะคะ มีประโยชน์ในเรื่องของการลดโอกาสในการติดเชื้อของเด็กในการที่เขาจะเข้าไปอยู่ในสังคมหรือว่าโรงเรียนนะคะ รวมทั้งลดโอกาสเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคโควิดรุนแรงในเด็ก ซึ่งมีภาวะที่จำเพาะในเด็กก็คือเรื่องของการอักเสบทั่วร่างกาย ซึ่งมีผลกระทบต่อหัวใจหรือว่าปอดของเขานะคะ ในส่วนสุดท้ายเลยก็คือว่าลดโอกาสการติดเชื้อที่เด็กๆอาจจะติดเชื้อและมีอาการน้อยแล้วไปแพร่ให้กับคนในครอบครัวด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยการป้องกันโดยการใส่หน้ากากอนามัยร่วมกับวัคซีนเป็นสิ่งที่เราแนะนำค่ะ การฉีดวัคซีนเนี่ยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง มีประโยชน์กับเด็กอย่างแน่นอนค่ะ
อาการที่ต้องเฝ้าระวังและสังเกตอาการที่อย่างใกล้ชิดก็คือ ถ้ามีอาการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก มีอาการเหนื่อยหอบ ใจสั่น หรือมีอาการหมดสติเป็นลม ถ้ามีอาการเหล่านี้ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นภาวะของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ ให้รีบมาปรึกษาแพทย์ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบที่เกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีน ส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงและหายได้เองภายในเวลา 3-4 วัน